สวัสดีครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะครับ เรามาพบกับ ยักษ์ใหญ่นะฮะ ยักษ์ใหญ่จริงๆ คือ Mercedes Benz G Square นะครับ จริงๆมันพื้นฐานมาจาก เอ่อ G ห้าร้อย นะครับ เครื่อง วี แปด นะครับผม ซึ่งตัวนี้มันจะเป็น generation ก่อนหน้า หน้าตัว G Wagon ตัวใหม่นะครับ ซึ่งจริงๆ คันเนี้ยรุ่นเนี้ยมันเป็น G รุ่นที่ผลิตอยู่ สอง ปีสุดท้ายนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าปีอะไร แต่ว่า น่าจะเป็นปีหลังๆ ก่อนที่จะเป็นตัวใหม่ออกมานะครับ ผลิตอยู่แค่ สอง ปีเท่านั้น แล้วก็ผลิตเป็นแบบนี้เลยจากโรงงาน Mercedes-Benz ที่เยอรมันนะครับ และเพียงมีมีเพียงแค่พวงมาลัยซ้ายเท่านั้นนะครับผม ก็จะเห็นว่ามีโช้คสองต้นนะครับ ติดในทุกๆล้อนะฮะ ทำพิเศษ คาร์บอน wide body นะครับผม แล้วก็ เครื่องก็เป็นเครื่องพื้นฐานเครื่องห้า เครื่อง ห้าร้อยนะครับ เครื่อง ห้าร้อย ก็พื้นฐานเป็นเครื่อง สี่พัน กว่า ซีซี วี แปด นะครับผม ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ กว่าม้านะฮะ นี่ รถคันใหญ่มากนะครับผม อันนี้เป็นแคตตาล็อก เป็นโบรชัวร์จริงๆจากเยอรมันนะครับผม นี่เรามาเปิดดูกันนะครับ นี่ G Square โฟร์ บาย โฟร์ นะครับ อันนี้คือสีจากแคตตาล็อกเลย สีเดียวกันเลยนะครับ สีตรงแคตตาล็อกนะฮะ เมืองไทยมีแค่สองคันเท่านั้นนะครับ มีสีนี้กับอีกสีหนึ่งผมไม่แน่ใจว่า สีอะไร แต่ว่าน่าจะเป็นสี คล้ายๆกันจะเป็นสีเหลืองหรือสีเขียวผมไม่แน่ใจ แต่มีอีกคันหนึ่งนะฮะ นี่ครับผม ดูแคตตาล็อก นะฮะ สวยงามมากนะครับผม เป็นรถที่ค่อนข้างหายากและราคาแพงในราคามือสองในอเมริกาก็อยู่ประมาณ
นี่นะครับเจ้ายักษ์ใหญ่
สองหมื่น เอ่อ สองแสนห้าหมื่นเหรียญแล้วนะครับผม โอเค เรามาดู detail กันต่อนะครับ ใหญ่จริงๆครับ ไปดูกันต่อนะครับ แคตตาล็อกแท้ๆนะครับ จากเยอรมันเลยนะครับ สีเดียวกันในแคตตาล็อกเลยด้วยซ้ำคันนี้ เครื่องยนต์ วี แปด นี่เรามาดู ภายในกันนะครับ จริงตัวนี้เขาเรียกว่ารุ่น G Square นะครับ เป็นรถ รถที่ผลิตจาก Benz โดยตรงนะครับ แล้วก็จะผลิตโดยใช้รุ่นสุดท้ายของตัว G ตัวที่แล้วนะฮะ เอามาทำเป็น G Square ซึ่งรถค่อนข้างมีน้อยมาก ผลิตอยู่แค่ สอง ปีสุดท้ายนะครับ โดยเป็นเบสพื้นฐานตัวรถเนี่ยจะเป็นตัว G ห้าร้อย นะครับ G ห้าร้อย เครื่องเบนซิน วี แปด สูงโป่งนะฮะ สองคันในเมืองไทยนะครับ อันนี้ สองคันในเมืองไทยเท่านั้น รถแบบคันใหญ่มากนะครับ ส่วนราคาก็ประมาณ ยี่สิบ ล้านต้นๆนะครับ ยี่สิบ กว่าล้านนะครับคันนี้ เรียกได้ว่าดูช่วงล่างสูงมากนะครับ เราไปดูข้างในกันนะ อันนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ อันนี้จริงๆเป็นรถใหม่นะฮะ ภายในก็จะเป็นตัว G ตัวที่แล้วนะครับ เป็น เอ เอ็ม จี อ่า เป็น อ่า ไม่ใช่ เอ็ม จี ครับ เอ่อ จะมีสัญลักษณ์บอกว่า สี่คูณสี่ square นะครับ เรียกว่าเป็นตัว square ดีกว่า ข้างในก็จะเป็นคาร์บอนหมดนะครับ รถวิ่ง หกสิบเอ็ด กิโลนะครับ แล้วก็มี อ่า มีซันรูฟนะฮะ อันนี้ เมื่อ อ่า อันนี้คือเรามองจากข้างหน้านะครับ ก็จะเห็นว่าแบบมันสูงมาก ใหญ่ ใหญ่จริงๆ เราไปดูข้างหลังกันนะครับ เราไปดูด้านหลังครับ ก็จะเป็นสามที่นั่งมีตะข่ายกั้นนะฮะ อันนี้ ข้างหลังเวลานั่งก็จะเหมือนแบบนั่งโซฟาหน่อย ก็จะสูงๆหน่อย เวลาปิดก็เป็นสไตล์ G ปึ๊บ แน่นๆ มาดูท้ายรถกันนะฮะ G ตัวนี้จะไม่มี ไม่มีล้อ ไม่มีล้อหลัง เอ่อ ไม่มีล้อสำรองนะครับ เพราะว่า เนี่ย ล้อสำรอง ล้อเขาใหญ่ ล้อเขาใส่ไม่ได้ เพราะล้อเขาใหญ่มากนะฮะ ดูหลังกันนะครับ อ่า ก็เก็บของได้ พอสมควรนะฮะ มีกล่องเก็บของนะครับ มีตะข่ายกันของตกนะครับ อันนี้ถือว่า ออปชั่นแบบสุดๆนะครับ ที่สุดแล้วครับอันนี้ นี่เป็นตะกร้านะครับ ตะกร้า ตะกร้าใส่ของ เวลาซื้อของก็พับขึ้นมาก็ยกขึ้นไปตะกร้าได้เลยนะครับ นี่เป็นกล่องเก็บของนะฮะ ดูช่วงล่างกันนะครับ ช่วงล่างก็มีกันกันของกันแคลงเรียบร้อย ล้อก็จะใหญ่ ล้อใหญ่มากครับ ท่อออกสองข้างนะครับ ซ้ายและขวา โช้คช่วงล่างนะครับ เป็นโช้คซับแทงคู่จากโรงงาน Benz นะฮะ โช้คจาก เค ดับเบิลยู นะครับผม ดูจากโป่งนะฮะ ยืดออกมาก็น่าจะประมาณแบบ เนี่ยฮะ ยืดมาเยอะพอสมควร ฟังเสียงเครื่องกันดู ตามสไตล์ตามสไตล์เครื่อง วี แปด นะครับ ยาง ยางก็เป็นไซส์ สอง สาม ห้า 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 อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ สอง สาม ห้า ห้า ยี่สิบสอง ก็เบียรี่นะครับ ตัวนี้เป็นยาง เอ ที อาร์ นะครับ ตัว Scorpion นะครับ ผมว่ายางก็น่าจะหลายตังค์อยู่นะครับ เนี่ยจะมีเขียนบอกว่าเป็น โฟร์ square มาเลยนะฮะ ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะครับ คันนี้ ยี่สิบห้า จี สองคันในเมืองไทยเท่านั้นครับ ไม่มีแล้วนะฮะ หาไม่ได้แล้ว เท่าที่จำได้ราคา ราคามือสองในสหรัฐเองก็อยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น เหรียญนะครับ แต่ว่าเป็นยูสไม่ใช่สภาพใหม่ สไตล์การเปิดปิดนะครับ ก็จะแน่นๆหน่อยนะฮะ ตามแบบฉบับ Benz นะครับ ที่เห็นนี่คือเป็นลายคาร์บอนแท้ๆนะครับ ก็คือคาร์บอนทั้งชิ้นนะครับ แล้วพ่นสีทับ สีสวยมาก ส่วนด้านบนก็จะเป็นสปอตไลท์คาร์บอนนะครับ คาร์บอนทั้งแผงเลย ซึ่งจริงๆ G ตัวเนี้ยถ้าเทียบกับ G ตัวใหม่ที่ออกมานะครับ G ตัวใหม่ที่ออกมาเนี่ยจากจะถ้าเป็นพื้นฐาน body เดียวกันเนี่ย G ตัวใหม่จะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ประมาณนึงข้างหลังจะนั่งสบายกว่านะครับ ซึ่ง G ตัวเนี้ยจะจะมีลูกค้าเก่าๆจะบ่นว่าข้างหลังเนี่ยนั่งไม่สบายเนื่องจากพื้นที่วางขาจะมีน้อยนะครับ โอเค ใครสนใจนะครับก็ มาดูกันได้นะฮะเผื่อจะมี เศรษฐีท่านใดสนใจซื้อนะครับ เก็บไว้เอาไว้ลุยนะครับ ก็สองคันในเมืองไทย โอเค เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะครับ กับรถแปลกๆใหม่ๆนะครับผม ขอบคุณครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับโชว์รูม ยี่สิบห้า จี นะครับสำหรับรถแปลกๆที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะครับ รถแปลกๆท่านใดอยากได้รถอะไรก็แล้วแต่ที่หาไม่ได้ใน โชว์รูมนำเข้าทั่วไปที่นี่หาให้คุณได้นะครับผมรถที่เรียกว่า มีคันเดียวในเมืองไทย สองคัน สามคันในเมืองไทยที่นี่มีครับแล้วก็ที่นี่ก็รับเทรดรถนะครับ โดยเฉพาะตระกูล Porsche หรือซุปเปอร์คาร์ทั้งหลายแหละนะครับ ท่านใดสนใจก็ มาแวะเวียนมาเยี่ยมชมได้ แล้วก็ที่นี่มีร้านอาหารนะครับ ชื่อ Blue Moon นะครับ ตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดใหม่นะครับผมอาหารอร่อยบรรยากาศดีนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับชม ยี่สิบห้า จี แล้วก็ ทีมงาน ยี่สิบห้า จี ทุกท่านนะครับ ที่ให้ความร่วมมือในการถอยรถเจ้ายักษ์คันนี้ออกมาจากโชว์รูมนะครับผมอ๋อแล้วก็เกือบลืมครับ โชว์รูม ยี่สิบห้า จี ตั้งอยู่ในซอยคลองน้ำเจียกเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับผมถ้าผ่านไปผ่านมาก็แวะมาดูได้นะครับผมมีรถแปลกๆ มีรถเก่ารถใหม่ให้ดูมากมายครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ